สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่อิงมาไลฟ์สดค่ะ พี่อิงขอมาก่อน เวลาจากนิดนึงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาจจะไลฟ์สด พี่อิงก็บ่แน่ใจว่าสัญญาณมันสิดีบ่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งไปเนาะเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่วีสวัสดีค่ะ พี่อิงยังอยู่ในเมือง ลาคันเชอร์ เอ่ออินอินอินโอ้จำชื่อเมืองบ่ได้แล้วค่ะจำชื่อเมืองบ่ได้แล้ว <laughs> อิน ลา อินลาคัน เอออินลาโออิน อินเทอร์ลคันโอ้ something like that จำชื่อเมืองบ่ได้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าคุณลูกค่ะสวัสดีค่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อันผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะอันคุณลุงมื้อนี้อันตอนช่วงนี้พี่อิงมาอยู่ตรงหุบเขาเนาะค่ะเนาะหุบเขา อันพาเขาพามาออกมากินอัน อาหารกลางวันว่าซั่นแต่ว่าพี่อิงบ่ได้สั่งอาหารกลางวันดอกพี่อิงก็ อันเว้ากันบ่ลงรอยกับเพื่อนกับคุณเพื่อน อันงอนงอนกันก็เลยสร้างมันเถาะพี่อิงบ่เป็นหยังดอกค่ะมาเที่ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นหุบเขาเด้อค่ะเด้อเนี่ยเป็นหุบเขา ให้เบิ่งด้านนี้ก่อนเนาะเนี่ยเป็นหุบเขาโอ้จักอีเห็นบ่แต่อันที่ร้านอาหารเนี่ยบ่ได้เข้าไปในร้านอาหารค่ะได้นั่งอยู่ข้างนอกจั่งซี้ค่ะให้เบิ่งแพลนไปให้เบิ่งก็แล้วกัน เขาก็สิเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังอยู่ในนี้ค่ะ มันนี่เป็นฟาร์มค่ะ เป็นลักษณะแบบว่าฟาร์มเนาะค่ะก็สิได้กินกินขี้งัวกินขี้หมูออกมาเตะมาอาหารอยู่พี่อิงก็เลยบ่สั่งอาหารกินเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าอันนั้นดอกมันสิเป็นลักษณะอาหารก็สิเป็นแบบมีซอสเซจมีชีส มีอัน มีอัน meat dry meat มีอันจั่งซี้น่ะค่ะ พี่อิงก็เลยว่าโอ้บ่กินดีกว่า เพราะว่าเป็นอาหารกลางวันพี่อิงบ่ทานก็ได้ ก็เลยว่าท่านใดที่อยู่กับพี่อิงเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากให้เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวพี่อิงขอเลื่อนไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเลื่อนไปให้เบิ่งก็แล้วกันเอา จะ pan ไปให้เบิ่งว่า ค่ะ pan ไปให้เบิ่งแล้วกันว่าเป็นบรรยากาศแบบใด อันนี้อยู่กลางหุบเขาอีหลีค่ะก็บ่รู้ว่า ถ้าสมมุติว่าท่านใดเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะพี่อิง ก็สิไลฟ์บ่นานแต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศอีหลีค่ะ มาเที่ยวมาพักผ่อนจริงๆเนาะค่ะเนาะบ่มีหัวข้อ subject อิหยังที่สิเอามาเว้าเป็นหัวข้อ subject นอกจากว่าถ้าสมมุติว่าพี่อิงอยู่บ้านอยู่ในบ้านพักเดี๋ยวพี่อิงสิเอามาเว้าเรื่องของ การที่ เรื่องของพี่อิงมีหัวข้ออยู่เดี๋ยวจั่งใดเราก็ค่อยเว้ากันเนาะว่าพี่อิงจะเอามาเว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่า ช่วงนี้พี่อิงอยากให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆค่ะมันสวยมากเนาะค่ะสวยจริงๆ อันนี้อยู่กลางหุบเขาค่ะที่จริงตอนแรกคิดว่าอันเพิ่นสิพาไปเบิ่งอันพาไปกินอาหารอยู่ข้าง ทะเลสาบบัดทีนี้เพิ่นว่าจะพามาย่างก่อนฉันอยากพาเธอมาย่างสำรวจเบิ่งเห็ดว่าซั่นว่าบัดนี้ไปย่างเบิ่งแล้วมันยังบ่ทันได้มีเห็ดบ่ทันได้เห็ดยังบ่ทันมี เนาะค่ะเนาะจริงๆแล้วอยากมาเบิ่งมาเก็บเห็ด ก็เลยพากันขึ้นมาตรงนี้ว่าสิมาเก็บเห็ดก่อนว่าซั่นว่า ก็เลยอันอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะบรรยากาศ สวยมากๆค่ะ อันภูเขาที่เห็นเจโดเนี่ยเด้อเดี๋ยวพี่อิงนั่นอันให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาขึ้นเทิงกระเช้าไปเนาะ อันที่อันเป็นจุดเสาพุ่นน่ะเสาเจโดเป็นเสาอัน เสาคล้ายๆเสาไฟเสาหยังน่ะนั่นล่ะคุณขึ้นกระเช้าไปแล้วบัดทีนี้คุณก็ย่าง ถึงหลังเขาเนี่ยค่ะซึ่งถึงสันหลังเขาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อเขาอันนี้เด้อ แต่ว่าพี่อิงบ่ได้ไปย่างดอกค่ะเพราะว่าคุณจวดเพิ่นขาบ่ดีก็คือสิบ่ได้ขึ้นไปดอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าให้เบิ่งก่อนค่ะนี่ล่ะถ้าสมมติว่าขึ้นไปเทิงๆพูนน่ะค่ะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปแล้วก็ย่างอยู่เทิงสันเขานั่นนะคะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงจังอีย่างตั้งแต่พูนเด้อค่ะตั้งแต่พูนเด้อ ค่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอันเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆค่ะอันพี่อิงก็ ไลฟ์ให้เบิ่งว่ามันก็เป็นแง่มุมหนึ่งของ เขาเรียกว่าไหนของชีวิตเนาะค่ะเนาะของชีวิตที่คนที่เขามาอยู่ ชีวิตของแต่ละประเทศที่อยู่แตกต่างกันหม้องนี้อากาศเย็นค่ะค่อนข้างที่จะเย็นแต่ว่าก็ยังใส่กางเกงขาสั้นใส่แจ็คเก็ตทับไปอันบ่เย็นหลายแต่ว่าเย็นเย็นอยู่กว่าอังกฤษอยู่ค่ะเย็น อากาศเย็นอยู่จะที่ปีประมาณ 12-13 องศาได้อยู่ค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่อิงย่างให้ไปเบิ่ง อันว่าระหว่างบ้านเขาเนาะค่ะเนาะระหว่างหุบเขาอันนี้มันหุบเขานี่สูงแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยเขาสูงคักสูงแน่จักพวกเจ้าเห็นบ่ข่อยก็คิดว่ามันคือสิดีอยู่อันสัญญาณโทรศัพท์พี่อิงก็น่าสิดีอยู่เนาะ กะคันว่าดีกะ ส่งอันเป็น message มาให้พี่อิงแหน่ว่างามบ่เนาะค่ะเนาะพี่อิงก็จะพยายาม อันย่างมานี่มันเป็นข้างหลังคอกงัวเขาเด้ เป็นข้างหลังคอกงัวเขาเก็บงัวเก็บหยังเก็บหมูเก็บหยังเขาไว้พี่น้องเอ้ยได้กินบรรยากาศของ <laughs> ขี้หมูขี้งัวค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใดอยู่บ่ได้ถ้าผู้ใดบ่มักก็อยู่บ่ได้ดอกเกิดเด้อปันบ้านนอกบ้านนอกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มันบ้านนอกอีหลีเด้ แล้วมันก็ได้กินขี้งัวพร้อมด้วยค่ะเด้อสองหนุ่มเพิ่นก็นั่งกินข้าวอยู่พี่อิงบ่กิน พี่อิงเลยว่าบ่กินดอกฉันบ่กินดอกมันอันบ่เป็นตาแซ่บ ค่ะบ่เป็นตาแซ่บก็เลยบ่นั่นเนาะค่ะเนาะก็พี่อิงก็เลยบ่กินมาเก็บภาพสวยๆงามๆให้ทุกๆท่านดีกว่าซั่นดอก เนาะค่ะเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วพี่อิงก็ ขอนิ้วโป้งขอ นิ้วโป้งขอคำคอมเมนต์มาให้พี่อิงแน่ค่ะว่าอันเฮาสิเบิ่งภาพกันไปสวยๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากๆพี่น้องเอ้ย อยากเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะอยากเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกะ แต่ว่าอันที่เลกนะเลกของเขาคืออันทะเลสาบของเขานะ สวยอีหลี ค่ะสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นเมืองที่พี่อิงอยากมาเที่ยวแต่บ่อยากมาอยู่ดอกค่ะอยากอยู่อังกฤษพุ่นล่ะบ่อยากมาอยู่ดอกสวิตเซอร์แลนด์อยากมาเที่ยวซื่อๆกะได้มีโอกาสเนาะค่ะเนาะได้มีโอกาสมาเที่ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็น กะ อันเพิ่นก็พามาเที่ยวพี่อิงก็ขอขอบคุณเพิ่นอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวพี่อิงย่างไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันมองนั่นที่มองเห็นอยู่นั่นมันเป็นโรงเก็บ อันชีสเขาเด้อค่ะเด้อน่ะเป็นโรงเก็บชีส อัน ไอโทรศัพท์อาจจะเคลื่อนจากน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าขาตั้งกล้องของพี่อิงมันหักเบิดก่อนที่สิมาค่ะ มันหักหมดทุกอันเลยแล้วก็อันกล้องอันสั่นก็เวลาเฮาตั้งกล้องนี่ มันก็สิมองเห็นภาพบ่งามบ่สวยค่ะก็นี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณบยันสวัสดีอ้ายตาตีสวัสดีน้องดาวค่ะสวัสดีทุกๆคน ที่เป็นแฟน แฟนค่ะพี่อิงมื้อนี้พี่อิงอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะก็ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เบิ่งตอนนี้อยู่ช่วงหุบเขาเด้อค่ะเด้อมันเป็นช่วงหุบเขา พี่อิงพากันย่าง ประมาณพูนย่างประมาณเกือบ โอ้5-6 กิโลแล้วพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเจ้าเห็นผู้คนบ่ ย่างไกลไปกว่านั้นบัดทีนี้คุณจวดเพิ่นย่างบ่ไหวก็เลยได้พากันขับรถขึ้นมา ค่ะ สวรรค์บนดินค่ะแม่นค่ะพี่สวยสวยมากๆเลยค่ะ ท่านมีโอกาสได้มาเที่ยวเนี่ยสวยมากๆเดี๋ยวอันสิเฮ็ดเป็นไลฟ์เป็น เดี๋ยวลงไปจากเขาแล้วพี่อิงก็สิไลฟ์อีกช็อตนึงเนาะค่ะเนาะไลฟ์ให้เบิ่ง ว่าถ้ามื้อใดไปเที่ยวหม้องใดก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งอาจสิบ่เป็นเวล่ำเวลาเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนเด้ออันพวกเจ้าค่อยจอบเบิ่งเอา <laughs> พี่อิงก็ได้ค่อยจอบเบิ่งเอาเพราะว่าอันเวลาไลฟ์สดก็ขึ้นมาเบิ่งโลดพี่อิงอันจะบ่เป็นเวลาอันแบบว่าอาจจะบ่มาตรง2 ทุ่มที่เมืองไทยอันใดจั่งซี้นะตอนนี้เวลาอยู่อัน อยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่มันจะห่างจากเมืองไทยนี่ประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ แตกต่างกัน5 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเมืองไทยก็ สิเร็วกว่า5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เร็วกว่าอังกฤษชั่วโมงหนึ่งพี่อิงก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อัน บรรยากาศสวยของหุบเขา อันร้านอาหารนี่ที่ว่าเป็นร้านอาหารนี่ เดี๋ยวเด้อสิถ่ายให้เบิ่งเด้อถ่ายให้เบิ่งไปไกลๆเด้อค่ะเด้อถ่ายไปเรื่อยๆเนาะนี่เนี่ยคือร้านอาหารก็คือบ้านเขานี่ล่ะ เป็นบ้านของอัน เขาเอิ้นว่าหยังบ้านของฟาร์มนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งพวกเจ้าก็อาจสิมองบ่เห็นเขาก็สิมีของ souvenir ขายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันลักษณะของบ้านอันใน บ้านเขานี่เขาเป็นหยังจึงเฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าเป็นการกันความ ร้อนเนาะค่ะเนาะกันความร้อนเอ้ยกันความหนาวบ่ให้มันเข้าไปในบ้าน ก็คือให้บ้านมันอุ่นอยู่ เขาก็อันอาชีพของเขาคือเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแล้วเขาก็สิเฮ็ดชีสขายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันหม้องนี่เป็นหม้องที่เขาเก็บชีสค่ะ เนี่ย เขาเก็บชีส ย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งค่ะย่างไปเบิ่ง ภูเขานี่สูงคักสูงแน่นั่นเป็นโรงเก็บอันโรงเลี้ยงสัตว์เขาค่ะด้านหลัง คือว่าเทิงบ้านบ้านเขานี่ร้านอาหารพร้อมนี่ กะเทิงๆเขาอยู่แม่นบ่ล่ะค่ะข้างล่างเขาเฮ็ดเป็นร้านอาหาร แต่ร้านอาหารเนี่ยเขาเปิดให้นั่งข้างนอกอยู่จั่งซี้เด้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่เขาบ่ให้เราเข้าไปในบ้านเด้ อันบ้านก็มืดมืดเด้นั่นเขาบ่ให้เราเข้าไปเด้ พี่เองก็บ่แน่ใจว่าตอนยามหนาวนี่เราสิเข้าไปนั่งได้บ่คิดว่าก็คือสิเข้าไปนั่งได้อยู่ค่ะพี่เองก็ยังบ่ทันได้นั่นเบิ่ง เดี๋ยวอันเข้าไปเบิ่งให้เนาะเอาย่างไปนำกัน ก็มีโอ้เข้าไปได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เข้าไปก็ นี่พี่น้อง เดี๋ยวพี่อิง โอ้ยหมออีหยังเขานั่นค่ะ นั่น นี่ก็เป็นห้องครัวเนาะ Can I take the picture? Yes, thank you. นี่ก็ What is it, this one, that pot, what is it for, this one? Yeah.
Milch.
A milk.
Milch von
Oh yes, thank you.
97.
<laughs> I'm just sure my friend in Thailand.
Ja.
There, you are in Thailand now, in your shop or your restaurant in Thailand now. Can I?
Ja.
Yes. อันนี้เป็นหม้อสำหรับเขาเอาไว้ทาอันนั่น milk ว่าซั่นเอาเก็บนมว่าซั่นว่าพี่น้องคะนี่แหละค่ะบ้านเพิ่นข้างพูนก็เป็น โลเป็นห้องเก็บเนื้อเก็บหยังของเขาเนาะลักษณะเป็นแบบซี่ค่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะ เบิ่งไปนำกัน บ่มีเสียงวะติ คือบ่มีเสียงวะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงดู นี่เด้บ่มีเสียงติเอา ข่อยอันพี่อิงก็ว่าพี่อิงนั่นเสียงอยู่ เสียงไม่ดังมันบ่ เอา ก็เปิดเสียโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อย พี่อิงรู้แล้วว่าเป็นหยังบ่มีเสียง เดี๋ยว ได้ยินอยู่จ้ะ ได้ยินบ่เสียงเดี๋ยวพี่อิงเปิด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยเอาเสียงไว้หม่องใดเนาะ <laughs> เพราะว่าข่อยถ่ายด้านนั้น เดี๋ยว เอาได้ยินแล้วบ่บัดที่นี่เมื่อกี้นั่นมันเปิดอันมันเปิดช่องวิดีโอค่ะ นั่นอัน เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเมื่อกี้มันเปิดช่องวิดีโอ บัดนี้เปิดเสียงแล้วมันบ่ <laughs> ยายอิงยายผีบ้า <laughs> เสียงหายบ่ค่ะ อิงทำอะไรปรับเสียงหายว่าซ่าน อัน มันคือมันดีขึ้นหรือยังพี่เสียงดีขึ้นยัง สมาร์ทโฟนก็เข้าไปตรงสมาร์ทโฟนแล้วเด้ล่ะ เดี๋ยวเอาซี่แล้วกัน เอาซี่แล้วกัน ได้ยินบ่ค่ะบัดที่นี่เอาซี่แล้วกันเนาะ อาจจะบ่ได้ยินเสียงดังหลายเนาะค่ะเนาะเสียงอาจจะบ่ดังหลายเอาเป็นว่า พี่อิงจะ ไลฟ์หน่อยๆก็แล้วกันตอนนี้ก็ อาจจะพอซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันเดี๋ยวไปอีกช่วงหนึ่งขั้นออกไปจากหมองหุบเขาแล้วให้นุ่มๆเขากินเขาก่อนพี่อิงจะบ่เอา ภาพของคุณสาออกกับเพื่อนๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขาบ่อยาก อัน ได้ยินอยู่จ้าโอเคเนาะพี่เดี๋ยวอันจังใดจะหาทางปรับปรุงมันค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เสียงมันบ่ค่อยดีก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาเป็นว่าเสียงธรรมชาติแล้วกันเนาะค่ะเนาะเสียงธรรมชาติจากตรงนี้แล้วกัน เอากล้องมาไว้ใกล้ๆค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องให้เบิ่ง บรรยากาศค่ะอันอยากถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ เอาเป็นว่าจังใดเดี๋ยวอันได้จากนาทีแล้วนอหือ อันคือสิหลายเติบอยู่ดอกคือสิหลายนาทีเติบอยู่ดอกเนาะก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจังใดพี่อิงกะ สิถ่ายให้เบิ่งอีกช่วงนึงเนาะค่ะเนาะอันตอนนี้ อัน ปรับมาเห็น
Ist gut gewesen, ja? Ja.
<laughs> โอเคโอเคเนาะพี่น้องเป็นจังใด อากาศครึมๆค่ะมื้อนี้บ่แดดเนาะบ่แดดเดี๋ยวเขามาฟังทางนี้เอาเบิ่งเขาทางนี้โอ้ยยอดเขาสูงค่ะอีพ่ออีแม่ <laughs> ข่อยคือสิบ่กล้าปีนขึ้นไปดอกอ้าวเดี๋ยวปรับมาเบิ่งหน้าท่านผู้ชมจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะส่งอันความรักส่งความสุขให้กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันพี่อิงกะ คิดฮอดทุกๆท่านค่ะ ก็เลยอยากให้มีความสุขนำกันค่ะ สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับช่วงนี้พี่อิงก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังใดจะปรับปรุง ในเรื่องของเสียงในเรื่องของภาพต่างๆก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะไปด้วยภาพสวยๆกับพี่อิงมีความสุขเนาะค่ะเนาะทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ